ช่วยกดติดตาม คนขายสุ่มแฟมิลี่ด้วยนะครับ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 
ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ ผู้ รักนกเขารักไก่ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้ช่างต้อมก็เสร็จเรียบร้อยเนาะวิธีขึ้นลาย ขึ้นไอ้ ขึ้นทรงขึ้นรูป ที่ได้ลงคลิปไปนะครับเนาะ ตอนช่วงหัวเย็นตอนแรกนะครับเนาะ ก็ โอเค กับเบิ้งเลยนะครับเนาะ ความสวยงามของ ตัวนี้ นี่ครับ อันนี้กรงนกเขาชวานะครับก็คือ ผมจะออกแบบสองอย่างเนาะจะเอาหัวตัด ตัวนี้เฮ็ดหัวตัดนะครับ ผมจะเฮ็ดหัวตัดไปสิ อีกรูปแบบหนึ่งผมก็จะเฮ็ดหัวโค้งเนาะ หัวโค้งอีกแบบหนึ่งเนาะ พอตัวนี้ก็จะเฮ็ดเป็นกรงนกเขาชวานำแล้วก็เฮ็ดเป็นกรงนกเขาใหญ่นำครับ เดือนต่อไปผมสิเฮ็ดเนาะออกแบบอีก ก็ก็สิลงโพสต์ลงอันนี้บอกเนาะ คือถ้าทักไลน์แบบนี้ก็จะมีคนมากหลายครับแบบนี้กรงนกเขาชวาแต่ผมจะเฮ็ดหัวโค้ง แต่ว่าเส้นบนนี่ผมสิบ่ใส่ผมจะเอาออกเนาะ มันเกะกะ คือมันลายตาคือผมจะเสียบใส่ ผมจะเอามาใส่ข้างใน ใส่ข้างในนี่เนาะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนดัดแปลงไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าสวยงามนะแต่ผมผมผมก็ยังมักเนาะแบบ แต่อีกรูปแบบหนึ่งผมผมจะเอาตั้งลงสิเนาะ จะเอาตั้งลงแบบนี้ แล้วก็เฮ็ดหัวโค้งแบบ ไอ้กรงนก ที่ผมเอาค้างนั่นนะที่ลงคลิปนั่นนะ โอเคนะครับตัวนี้ก็โอเคแล้วก็ไปติดกาวติดกาวขึ้นลายนะครับ ถ้าขึ้นลายแล้วก็กดติดตามไว้นะครับเนาะกดติดตามหน่อย มันก็จะได้เบิ่งทันกันนะครับ จะขึ้นลายตรงนี้ ไล่ตรงนี้สองสองหม่อง ขึ้นตรงนี้กับตรงนี้ สองที่นะครับ แล้วก็ แล้วก็มีคู่กันทำคู่กัน ก็มันจะมีทรงกอง ทรงถังวายเนี่ย ก็จะขึ้นลาย ขึ้นลายบนล่างลายตัววีลายลูกศร ก็ ก็จะใส่เวลา เฮ็ดก็สิประมาณ หมดมือเนาะครับพอใส่เวลาโดน เพราะว่า ไม้ก็ต้องใส่เป็นล่ำนะครับ เปลืองไม้เพราะผมใช้แต่ติวไม้ ผมไม่ผมไม่ใส่ใส่มันเนาะผมจะเอาแต่ติวอย่างเดียวนะครับ ก็โอเค ตัวนี้สวยงามนะครับ <laughs> แต่ผมก็ยังมักเนาะก็สิหานกเขาชวามาขังจักตัวอยู่ดอก แต่ว่ารูปทรงนี่ก็สวยครับ นี่ครับ ทรงสวยแต่ว่าจะเอารูปทรงนี่ก็ผมว่าตัวนี้โอเคกว่า ตัวนี้จะจะจะงามเพราะว่าจะเฮ็ดโค้งรับมันเนาะ แต่ว่าที่ออกแบบอีก ให้ ออกแบบให้มันโอเคกว่านี้เนาะครับ เดี๋ยวฝากติดตามนะครับติดตามไว้เพราะผมจะออกแบบใหม่ๆเรื่อยๆสิบ่เฮ็ดให้จำเจซ้ำซากนะครับ ก็ มันอาจจะ ภาพอาจจะบ่ชัดต้องก็กลางคืนนะครับ แต่ว่าก็สิเร่งขึ้นลายให้ ให้มันเสร็จตอนกลางวัน แล้วผมก็สิไปลงคลิปหม้องมันสว่างสว่างมันจะได้เห็นชัดๆนะครับ คือ บ่ได้ใช้แอปบ่ได้ใช้อิหยังนะครับคือให้เห็นชัดๆไปเลยนะครับให้นำกันไปเลย ก็คือ แนะนำขั้นตอนซื่อๆนะครับเพราะว่าการสอนนี่ ผมยังบ่ทันมีเวลาแล้วก็คนก็ติดตามบ่ค่อยหลายนะครับ ก็ฝากปากต่อปากไปเนาะครับ เอฟ ซี นกเขาเนาะครับเนาะ ก็ ซอยๆสนับสนุน ช่าง บ้านนอกบ้านนอกผู้หนึ่งเนาะครับเนาะคนฮักนก ฮักไก่นี่แหละ แฟนพันธุ์แท้คือกันนั่นแหละ <laughs> สนับสนุนกันเนาะก็ กับ เอฟ ซี ที่เอามาชมผู้ ก็ ก็ถือว่าได้ ประสบการณ์ได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ เอฟ ซี ที่เพิ่นบ่มักนกมักไก่เนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นความรู้ ได้ให้ความรู้ เอฟ ซี ไปนะครับ ก็โอเคมื้ออื่นถ้าลงคลิป <coughs> ถ้าเสร็จแล้วผมจะลงคลิป อีกทีหนึ่งเนาะมื้ออื่นเนาะ ก็มื้อนี้ก็ เลิกแล้วก็ก็สิติดกาวแล้วก็สิเข้านอนนะครับ เพราะว่ามัน ตื่นดึก ไอ้ ตื่นแต่ดึก นอนดึกตื่นเช้า <laughs> เบลอไปเบิดแต่หัวเว้าถูกเว้าผิดอะเนาะ ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างต้อมคนขายสุ่ม Family ด้วยนะครับ และขอให้ เอฟ ซี ทุกคน มีความสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และที่สำคัญ ขาดไม่ได้คือ นอนให้ได้เงินหมื่น ตื่นให้ได้เงินแสน เดินสะดุดล้มไปเห็นกองเท่า เห็นไอ้ท่องกองถ่วมหัวนะครับ สะดุดล้มไปให้กองไอ้ ให้เห็นท่องกองทอหัวนะครับเนาะ สาธุนะครับเนาะขอให้ หมด โรคปราศจากโรคภัยอันตรายใดๆทั้งปวงนะครับเนาะ นี่ผมมีอะไรก็คือ เสร็จสิ้นภารกิจของวันนี้เนาะครับ จะได้อาบน้ำนอนเนาะครับ ฝาก ช่างต้อมด้วยครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ
ช่วยกดติดตาม คนขายสุ่ม Family ด้วยนะครับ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 